สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง Drive X วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นยอดนิยมที่เกษตรกรหลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2026 Kubota L3408 รถแทรกเตอร์ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์งานเกษตรยุคใหม่ ทั้งในด้านพลังความประหยัดความทนทานและความคุ้มค่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสภาพการทำงานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวสวนผลไม้ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง หรือการใช้งานอเนกประสงค์ในฟาร์มขนาดเล็กถึงขนาดกลาง Kubota L3408 รุ่นปี 2026 มาพร้อมแนวคิดการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้ทนต่อการใช้งานหนักในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน สีส้มเอกลักษณ์ของคูโบต้ายังคงโดดเด่น ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในแปลงนาและพื้นที่ทำงาน ตัวถังดูทันสมัยมากขึ้นเส้นสายของฝากระโปรงถูกออกแบบให้โค้งมน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และทำให้รถดูสวยงามทันสมัย หัวใจสำคัญของ Kubota L3408 คือเครื่องยนต์ดีเซลคุณภาพสูงจาก Kubota เป็นเครื่องยนต์ขนาดประมาณ 34 แรงม้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานประหยัดน้ำมันและดูแลรักษาง่ายเครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกปรับปรุงให้ผ่านมาตรฐานด้านมลพิษที่เข้มงวดขึ้น แต่ยังคงให้แรงบิดที่ดีในรอบต่ำ เหมาะสำหรับงานไถงานพรวนงานลากจูงและงานที่ต้องใช้กำลังอย่างต่อเนื่อง เกษตรกรสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมันมากเกินไป ระบบส่งกำลังของ Kubota L3408 ปี 2026 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเข้าเกียร์นุ่มนวลเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์และมือใหม่ เกียร์มีอัตราทดที่เหมาะสมกับงานเกษตรในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานช้าๆที่ต้องการแรงดึงสูงหรือการขับเคลื่อนในพื้นที่โล่งเพื่อการขนส่ง ระบบคลัตช์มีความทนทานตอบสนองดีช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่เมื่อต้องทำงานเป็นเวลานาน อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อนที่มั่นคง Kubota L3408 มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อในบางตลาด ซึ่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานบนพื้นที่ลื่นหรือพื้นที่ขรุขระ เช่นนาข้าวหลังฝนตกหรือพื้นที่ดินอ่อนช่วยให้รถไม่ติดหล่มง่ายเพิ่มความมั่นใจในการทำงานทุกสภาพพื้นที่ ระบบไฮดรอลิกของ Kubota L3408 รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นผานไถผานพรวนโรตารี่เครื่องตัดหญ้าหรืออุปกรณ์การเกษตรอื่นๆ ระบบยก 3 จุดด้านหลังทำงานได้แม่นยำ ควบคุมง่ายช่วยให้การเปลี่ยนอุปกรณ์ทำได้สะดวกและรวดเร็ว ประหยัดเวลาในการทำงานในแต่ละวัน ในด้านความสะดวกสบาย Kubota L3408 ปี 2026 ให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่มากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย รองรับสรีระลดแรงสั่นสะเทือนจากการทำงานพวงมาลัยควบคุมง่ายน้ำหนักเบาช่วยให้การบังคับเลี้ยวไม่เหนื่อยแม้ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ตำแหน่งคันควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเหมาะสมหยิบจับใช้งานง่ายเพิ่มความปลอดภัยและความคล่องตัว แผงหน้าปัดแสดงผลและมีความชัดเจนอ่านง่ายแสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วนเช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงอุณหภูมิเครื่องยนต์และสัญญาณเตือนต่างๆช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะของรถได้ตลอดเวลาลดความเสี่ยงจากการใช้งานผิดพลาดหรือการทำงานเกินขีดจำกัดของเครื่องยนต์ อีกหนึ่งจุดที่เกษตรกรไทยให้ความสำคัญคือความทนทานและการดูแลรักษาคูโบต้า L3408 ถูกออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่ายอะไหล่หาง่ายในประเทศไทยศูนย์บริการคูโบต้ามีครอบคลุมทั่วประเทศทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ว่าเมื่อถึงเวลาบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมจะได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วลดเวลาหยุดทำงานเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตร คูโบต้า L3408 ยังเหมาะกับเกษตรกรที่ต้องการรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์สามารถใช้งานได้ทั้งในไร่นาและงานทั่วไปเช่นการลากพ่วงขนผลผลิตการเตรียมดินการดูแลสวนหรือแม้กระทั่งงานก่อสร้างเล็กๆภายในฟาร์มด้วยขนาดตัวรถที่ไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้คล่องตัวสามารถทำงานในพื้นที่จำกัดได้ดี ในเรื่องของความคุ้มค่าคูโบต้า L3408 รุ่นปี 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากด้วยราคาที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับคุณภาพและสมรรถนะที่ได้รับประกอบกับความประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงทำให้เกษตรกรสามารถคืนทุนได้เร็วเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นทำเกษตรและผู้ที่ต้องการเปลี่ยนรถแทรกเตอร์คันใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับเกษตรกรในประเทศไทยที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศร้อนและการทำงานหนักคูโบต้า L3408 ถูกออกแบบระบบระบายความร้อนให้ทำงานได้ดีเครื่องยนต์ไม่ร้อนง่ายสามารถทำงานต่อเนื่องได้นาน ลดความเสี่ยงจากการ overheat ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนกังวลเมื่อใช้งานในช่วงฤดูร้อน เมื่อพูดถึงความน่าเชื่อถือแบรนด์คูโบต้าถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเครื่องจักรกลการเกษตรที่เกษตรกรไทยไว้วางใจมานานหลายสิบปีรุ่น L3408 ก็ยังคงสานต่อชื่อเสียงด้านความอึดถึกทนใช้งานได้นานหลายปีโดยยังคงประสิทธิภาพที่ดีเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถแทรกเตอร์ที่ใช้งานได้ยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ในภาพรวม Kubota L3408 ปี 2026 เป็นรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงของเกษตรกรไทยได้อย่างลงตัว ทั้งด้านพลังเครื่องยนต์ความประหยัดความทนทานความสะดวกสบายและความคุ้มค่าหากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์สำหรับใช้งานในฟาร์มที่สามารถทำงานได้หลากหลายและดูแลรักษาง่ายรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ 2026 Kubota L3408 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าคลิปนี้จากช่อง Drive X จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากชอบเนื้อหาแนวรีวิวรถแทรกเตอร์ รถเกษตรและยานยนต์เพื่อการใช้งานจริงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ